เคมีเดดเบล มีทอชบัค โอ้ยบินสูงเกิน บินสูงเกินไปแล้ว จับไม่ถึง โอเค ใกล้ ใกล้ถึงเหมือนกับเป็นที่ใหม่แล้ว เราต้องไม่ตัด อ่าเนี่ยเป็นแคมป์เลย มี quest ด้วย quest อะไรวะ หนังสือ Denas Valens Journal นะ เป็นบันทึกการเดินทางของ Denas โอเค เกี่ยวกับตำนานอะไรสักอย่าง เกลันอะไรสักอย่าง ไหนอะ อ๋อ quest ที่เพิ่งได้มาใหม่เลยนี่ไง Forbidden Legend โอเค ก็คือ Investigate จืดๆก็นะ อ่านว่าอะไร เกา เกาเดอเหรอ ตำนานเกาเดอ โอเค เหมือน เหมือน เหมือนมีคนที่เกี่ยวข้องกับตำนานนี้อยู่แคมป์นี้นะ โอเค แผนที่ตรงนี้ อ่า แล้วก็น่าจะเป็นดันหรือเปล่า สาม สาม สามเสา ไปดูกัน ตรงนั้น นั่นไง ชื่ออะไรอ่ะ ฟอน ฟอนกันเชอร์ ฟอนกันเชอร์ อ่า มีเดดเบลอีกเยอะเลย เกเป็นดัน
Look at those ruins. Think there's a good place out.
มีอะไรไหมแถบนี้ ไป ลุย ดูซิจะเป็นบรรยากาศแบบไหนนะ งามไหม ว้าว เข้ามาก็เจอประมาณนี้ ก็งามอยู่นะ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อน โอ้ มีศพระนาว โอเค ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะ โอเค เก็บไม่หมด เฮ้ย อุ้ย กับดักนี่มา โชคดีที่ไม่เดินทะลุไป ฮึช
To set off any
โอเคมันเป็นจังหวะของมันนะ ถ้ามีเหมือนเป็นคน อันหนักเลย
Divine Smite.
หมดทุกอย่าง วันนี้ก็ราคาดีฮะ สามเก้าสี่ มีห้อง โอ้ยทำไมมีคนตายเยอะเลย เจเพตตี้โซเจม Embedding Tool นี่เหมือนกับไว้ตอนใช้กับคราฟด้วยเนาะ เมื่อกี้อะไร แวบๆโอเค อาหารเล็กๆน้อยๆ โอ้โหคว่ำไปเลย โอเค อ่าเป็น อีสัญลักษณ์ไอ้นั่นอีกแล้วอ่ะเป็นพวก ปริศนาโอเคนี่มี มีปลา งู งูงูปลา แล้วตรงนี้มีอะไร โอเค การเล็บโอเค ข้างบนมีอะไรชอเวลโอ้พั่ว เดี๋ยวนะงูงูปลาใช่ไหม นี่ก็ปลาอยู่แล้วนี่ก็งูอยู่แล้ว อ้าวมันมีสัตว์ มีสี่อันน่ะ ปลา อ๋อเนี่ยปลานก งู ปลา ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ปลาเดี๋ยวนี้คืองูนกงูปลา ก็ตรงนี่นะ อ๋อคือเปิดก็คือเปิดทางเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ๋อนี่ไงมีอะไรอ่ะ Ivory Core ต้องมี Ivory Core ด้วย ซึ่ง ซึ่งเรามีไหม เรามี Sapphire Dragon Claw นะไม่ใช่ เก็บไปต่อครับ เฮ้ย กับดักฮึมเลยเว้ย เจเอา มีโซ่อยู่ อ้าว โซ่ อ๋อโซ่เปิดปิด แล้วนี่จะอยู่ยังไงอ่ะ ก็คือต้องวิ่งทะลุไปเลยเหรอ มีคนไกลปิดไหมอ๋อ กดทะลุเลยแล้วกัน นิดๆหน่อยๆ
Remember to check behind you every once in a while. Who knows what might try to sneak up on us.
โอ้ ห้องโถงใหญ่เชีย มีอะไรบ้างโอเคมีโล่ นั่น มาแล้วครับท่าน เออ เหนื่อย เดี๋ยวฮิวสักหน่อย มาใกล้ๆผู้ช่วยหน่อยเพราะว่าตู้ปิด โอเค แล้วก็หมดฮะ ก็คงต้อง สองมือ นี่แน่ มีใครอีกไหม โห แต่ห้องนี้สวยอะ ห้องใหญ่ โอเค Activate Chain เปิดประตูให้เพื่อนเข้ามา เต็ม โอ้ หนัก
Good afternoon.
โอเค เก็บต่อ ก็คือเอาของใส่กับคู่หูแล้วนะ ก็เลยเก็บได้ต่อ หนักอีกแล้ว มีน้ำมันนะระวัง โอเค เก็บต่อ หนัก เอ่อ น้ำหนักของ เอ่อ คู่หูเราเต็มแล้วนะ โอเค ก็เหลืออีกสิบ กว่านะที่เรา จะ หนักไหม โอเค อ้า จะเต็มแล้ว คงต้องไปขายก่อน โอเค พักไปเท่านี้สำหรับตอนนี้ เดี๋ยวไปขายก่อนแล้วกันมาต่อ อ๋อ นี่ไงมีของ เฮ้ย มี quest ตรงนี้เลย งั้น งั้น งั้นเลือก quest อยู่ไหนข้างบนเหรอ อ๋อ นั่น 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 โอเค ขึ้นก่อน ขึ้นยังไงล่ะนั่น อ๋อ โอเค มีทางนี้ อ้าว กรรม โอ้เกือบ แล้วขึ้นไปไงนั่นเนี่ย อ๋อเย่กระโดดขึ้นมาได้โอเค โอเคมีคันโยกนี้นะในการ ทำให้มันเป็นพื้นก็ลง โอ้ โชคดีที่ลงไม่ถึงพื้นนะ
Draugr are slow and clumsy. Hardly a challenge for a man like me.
โอเคมีอะไรตรงนี้เอาไปเอาเงินก่อน อ้า ปาก อันที่มันถูกถูกถูก เก็บไป โอ้แต่โลกโลกแพงดีจัง เวทสิบสองเดี๋ยวนี้เอาได้ เทค โอเคมีมีทอง อยู่ตรงนั้น หนักหนักเกินไปแล้วเกินจะแบก ไว้ก่อน เอาที่มันแพงๆ โอเค พวกวัตถุดิบ เป็นแร่แปรธาตุ โอ้ เดนัสฟาเรนเป็นศพซีดเชีย แล้วนี่มันเป็นอยู่บนแท่นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไงวี่เนี่ยดราก้อนคลอเย่ เวส โน้ต โอเค learn the truth from Denas จะเรียนรู้ความจริง โอเคแล้วก็เล่นอะไรประทานนะ Star of Zombie ก็คือเลก็คือนั่นแหละเหมือนเลซอมบี้นะ โอเคให้ให้ ศพมาช่วยสู้หกสิบวิ แบ็คโลโอเค หนักอีกแล้ว ทิ้งอะไรไปบ้าง พวกอาวุธของของ ชื่ออะไรนะ Ancient Ancient Nord เนี่ยมันมันไม่แพงนะสองหลักอีกสิบห้า ก็เลยทิ้ง โอเค Activate Keyhole อ๋อเรามีเอาไอ้นั่นไง Ivory โอ้เย่เปิดทางว้า มาเวล เดี๋ยวก่อนซัมมอนก่อน เดี๋ยวลอยมันมา หนีเลย ตาย ฮ่าฮ่า โอเค หรือจะไปต่อดี ก็เก็บแค่ ของที่มันมีค่าแล้วก็น้ำหนักถูกดีกว่า เอ้ย น้ำหนักน้อยดีกว่านะ น้ำ <laughs> หนักถูก โอเค พวกเงิน ต่างๆ เก็บขึ้นมาแล้วก็ไปต่อเลยแล้วกัน เมื่อกี้มี ศพหนึ่งตาย โอเค อยู่นี้ใช่ไหม มีลูกธนู เหมือนจะไม่มีความจำเป็นแล้วล่ะ <laughs> เก็บไม่เอา ลูกธนูไม่ เอ้ย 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 <laughs> ตกใจเล่น เป็นกับดักครับ อุ้ย ระเบิดอีกต่างหาก ผู้เราจะรอดไหมนั่น เคมี พอชั่น แล้วก็เมจ ไม่มี ไม่เอา โอ้ย กับดักเยอะเหลือเกิน โอ้ เจอศพตรงนี้ด้วย ยืนอยู่เลย เชียวมีทอง โอเค ปึ๊บ อุ้ยโดนด้วยเหรอ อุตส่าห์วิ่งเร็วแล้วนะ ยิว โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ ไปต่อ อุ้ย ตัวนี้เกณฑ์ขามดี เผาทิ้งก่อนดีไหม เผื่อมันเป็น นั่นไง พอเผามันก็เดินออกมาเชียร์ ตายซะก่อน อ้าว โอเค เสิร์ชได้ โบนมิล ทอง พอชั่น โอ้ โห อะไรอีกอะ โอเค ข้างหลังใช่ไหม เสียว โอเค เอาอันก็อต ไหน อ่า ซิลเวอร์ริง กับทอง ตรงนี้มีอะไร มีขวาน มีอะไร เจทอง ตรงนี้ ฮะ ขันโยกหึมเลยตรงนี้ โอ้ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะมีกับดัก เฮ้ย อะไรอีกอะ ไอ้บ้า ตกอกตกใจหมด โอเคกลไกที่เราต้อง ลองผิดลองถูก นี่คือยกอันแรก โอเค เออ สักที ไปต่อเลยครับ พอน้ำหนักเริ่มเริ่มดีแล้วก็คือทิ้งอะไรที่มัน อุ้ย อะไรอีก เกหินนั่นเอง หินร่วงจากตรงนี้ เชเข้าใจ โอ้กระเด็นกระดอน มีอะไรตรงนี้ไหม ไม่มีเนาะ โอเค อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอเค ไปต่อ ตายไปหนึ่ง เก Destruction Level สี่สิบ แล้ว โอ้เย่ตาย อย่างรวดเร็ว ทอง บนมิลทอง โซเจม มีคันโยกตรงนี้ เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ทนเวท โอเค ซัมมอนละกัน มันวิ่งหนีไปเลย แล้วก็ มือสองมือ เอามันหนี หนีทำไมอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ มันหนี มันหนี ไม่ให้มันหนี ขวางหน้ามัน โอเคเรียบร้อย ทอง อ๋อมันติดติดติด debuff fear นั่นแหละสถานะ fear โอเคกลับไปที่เดิมฮะ ไอตัว summon นี่มันไม่ตามเลยนะ
But these walls could tell some amazing stories.
โอเคแต่เมื่อกี้เห็นมี คันโยกอะไรแปลกๆโอเคธนู bone meal โก โอเคพวกอาวุธหนักๆไม่ไม่เก็บแล้วนะเก็บอะไรที่มันสำคัญสำคัญโอเคนี่มีคันนี่ไง โซ่โอยา ไปแตะคันโยกทีเป็นธนู พุ่งออกมาโอเค เยียวซะหน่อย เออดันนี้ไม่ค่อยมืดนะดี โอเคแล้วตรงนี้เราจะเปิดยังไงแต่เราไปต่อนี้ได้ นี่ไงมี ปริศนาอีกเรนณจุดนี้ จะมี โซเจม จะมี ไปต่อเลยหรือว่าเราจะลองดีนะโอเคเรามาดู รอที่เราได้มา รออยู่ไหนนี่ไอวี่คอ ซูม ซูมใกล้ใกล้ใกล้กว่านี้ไม่ได้เหรอ จะมีนกนก นกนกอะไรอะ นกนกแมงปอเหรอ ลองดูครับ จะมีสัญลักษณ์เอ้ย กับดักเหรอโอเค อะไรนะลืมแล้วนกนก แมงปอ นกนกแมงปอ โอเคนี่นก นก อ้าวไม่มีสามอันอ่ะนกนก งูเหรอ หรือหรือปลา นกนก อะไรอ่ะ งูเหรอ น่าจะใช่นะมันเหมือนเป็นเส้นเส้น แล้วไง แล้วไงต่อ โอเคห้องต่อไปมี อ๋อโซเจนี่เหรอเฮ้ย โอ้ มีเหมือน ภาพสลักหินแต่ไม่ ไม่ได้บอกรูปเลยนะ นกนกอะไรสักอย่างไม่มีเลย โอเค โอเคกลับห้องนี้ เออเหมือนอ่านหนังสือแล้วมันขึ้นอะไรเนี่ย Amulet Fragment ในแต่ละที่นะฮะ โน้ตกับ Journal มีอะไรเนี่ย Beastly โอเค ก็อัปเดต Quest Forbidden Legend นะตรงนี้ เย่ อ๋อ ตัว Quest เองก็ให้ read ตัว Denas Varenos ด้วยนะครับ ที่ได้มาจากข้างหน้า ดันข้างนอกนั่นแหละนะ แต่ตอนนี้งงไม่หาการแก้ปริศนาไม่ถูก เดี๋ยว คิดก่อน อ๋อ มีคันโยกตรงนี้ด้วยนะ ด้านขวาของ โอเค อ๋อ นี่ไงมีบอก โอเค มีอะไรนะ อ้าว นั่น เออ แต่เราก็ทนเวทดีจังเลยนะ เกลี้ยงใช่ไหม ตายไหม โอเค คอน รันดัม อินกอร์ด โก พอชั่น อ่ะแล้วอีกตัวหายไปไหนแล้วเนี่ย กระเด็นกระดอนไปไหนแล้ว โอเค มีอะไรนะ งู งูปลา นก งูปลานก อันนี้มีอะไรไหม อ๋อ คือศพที่ออกมาเมื่อกี้ แต่ว่า แล้วไอ้ร่างหนึ่งที่เราจะรูทหายไปไหน <laughs> กระเด็นกระดอน อ๋อ กระเด็นมาอยู่ตรงนี้ ก็มีแค่ทองเก้าเหรียญ นะ จากข้างนอกนี้ เห็นไหม อะไรนะ งู งูปลานก งูปลานก งู ปลา นก อ้าวไม่ถูกเหรอ โอเค แสดงว่าต้องสับกันโอเคงู ปลานก อ้าวไม่ใช่เหรอ จำอะไรผิดมาเปล่าวะ